อ้าวเรียบร้อยครับ พอบอกได้ไหมครับเมื่อกี้บูทประมาณเท่าไหร่บูทเอาอะ หก ดับเบิลยู จี นะ ดูดการช่วยหล่อเย็นครับ ครับนี่คือหลักวัดระดับน้ำนะครับ สิบนาทีครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะพาทุกท่านนะครับ มาดูการประชันท่อสูบน้ำทั้งสองสำนักครับ ระหว่างสำนักเอกท่อสูบน้ำซิ่ง แล้วก็ช่างสิทธิ์เด็กดอนนะครับ มาดูกันครับในฝั่งของช่างสิทธิ์วันนี้นะครับ มากับท่อขนาด ยี่สิบห้า นิ้ว เครื่อง หก สูบ หก ดับเบิลยู จี หนึ่ง สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้าครับ เป็นเครื่องปั๊มสายนะครับผม แล้วก็ในฝั่งของเอกท่อสูบน้ำซิ่งนะครับ เป็น Isuzu วี สิบสอง ครับ น่าจะเป็น สิบสอง พี อี หนึ่ง สี่ร้อยยี่สิบ แรงม้าเทอร์โบ ท่อขนาดหน้า สามสิบ นิ้ว มาดูกันว่าวันนี้นะครับ ใครจะเป็นผู้ที่คว้าชัยไป ซึ่งการแข่งนะครับก็ประมาณนี้ อ่า บ่อก็ประมาณนี้เลยนะครับ โดยที่จับระดับน้ำในบ่อ B ว่าระดับน้ำอ่ะมันต่างจากระดับปกติเยอะไหมก่อนที่จะวิทย์นะครับ ก็คือวัดตอนนั้นเลย โอเค เป็นยังไงมาดูกันครับผม อ้าวเรียบร้อยครับ วี สิบสอง พี ชีพแล้วครับโอ้โห น้ำดันครับ โอ้โห แช่ยาวครับแช่ยาวจนโอ้โหอะไรวะนะ เสื้อแตกเหรอ น้ำดันเลยครับโอ้โห ไปแล้วครับ เรียบร้อยครับช่างสิทธิ์ครับ โอ้โห สู้ชีวิตมากเครื่องตัวนี้ โอ้ โห โหดจัด
ดีเลยโอ้โหเฮีย สิบนาทีได้สิบนาทีจริงๆไอ้
สิบนาที โอ้โหโคตรโหดอะ สังเกตเมื่อกี้ครับตอนที่ว่าต้นคลิปที่ว่าเราถ่ายให้ดูเนาะน้ำดันเลยครับ โอ้โหแล้วเมื่อกี้คือจังหวะก่อนที่ผมถ่ายอ่ะคือไฟไฟลุกเลยครับ โอ้โหสุดจริง นี่น้ำแมนไทเลซิ่งก็มาครับน้ำแมนครับน้ำแมนก็มา อันนี้นะครับเป็นท่อหน้าสามสิบ ท่อหน้าสามสิบนิ้วครับ นู่นครับฝั่งของช่างสิทธิ์ครับเด็กดอนครับ โหวันนี้ก็ เอาเรื่องครับ โหสุดทั้งคู่ครับ อืม นี่ครับ Isuzu วี สิบสอง ครับท่อขนาดสิบสองนิ้วครับ ยาวหกวาสามครับ
น้ำมันดันต้องห้าทีแล้ว
ตอนที่เรามาสังเกตฮะน้ำมันจะพุ่งออกมาพักเลยใช่ไหมนั่นแหละครับ อันนี้สำนักเอกท่อสูบน้ำซิ่งครับ นี่ครับโอ้โหฝั่งนี้ เอาเรื่องเหมือนกัน แต่ยอมรับว่าโหดมากครับโอ้โหน่าจะแบบเดินรอบสูงเลยครับเดินรอบสูงแช่เลยนะ เออที่เรามาเมื่อกี้นะ เดินรอบสูงแช่เลยครับสิบสองสูบครับเอาง่ายๆคือเดินรอบสูงทั้งคู่เลยมาดูท่อครับ สามสิบนิ้วฮะเส้นผ่านศูนย์กลางครับ ยาวหกวาสามครับโอ้โห เอาเรื่องครับงานนี้ มาดูในฝั่งของช่างสิทธิ์ครับ นี่ช่างสิทธิ์ช่างสิทธิ์ โอ้โห หก ดับเบิลยู จี ครับเดินรอบสูงเหมือนกันครับ เรสเกตตัดตลอดเวลาเลย พี่ พอบอกได้ไหมครับเมื่อกี้บูทประมาณเท่าไหร่
ยี่สิบครับ
ยี่สิบ
อีกอะเนี่ย
เมื่อกี้สุดรอบเลยใช่ไหม
หมดเลย เออ
ยังไปได้อีกครับ
ไปได้อีก
เสียงอ่ะเสียงแม่งฝั่งนี้ข้ามไปฝั่งนู้นเลยอะ
เอาเรื่อง
ความจัดเสียงอะก็เลยเอาเรื่อง
โอ้โหนี่อ๋อช่างสิทธิ์มีพักด้วยนี่ นี่ครับมีหม้อพักด้วย โหโคตรเอาว่ะ หก ดับเบิลยู จี นะ เอาจริงงานนี้ผมว่าช่างสิทธิ์นี่แบกเต็มๆเลยนะตัวเครื่องก็ต่างกันครับอันนี้เครื่องหกสูบหกสูบสิบห้าลิตรอันนู้นเป็น Isuzu เอ่อ วี สิบสอง สิบสองสูบ ไม่มั่นใจว่า ซีซีเท่าไหร่ อ่าแต่ว่า อันเนี้ยขนาดท่อเล็กกว่านะของช่างสิทธิ์นี่สำนักเด็กดอนท่อสูบน้ำซิ่งครับ ท่อขนาดยี่สิบห้านิ้วครับ ยาวเจ็ดวาอ่ายี่สิบห้านิ้วแต่ว่ายาวเจ็ดวานะ เนี่ยครับ นี่โอ้โหนี่คือสูตรการช่วยหล่อเย็นครับ มีถุงน้ำแข็งด้วยเป็นไงล่ะ ถุงน้ำแข็งช่วยลดความร้อนเครื่องครับ นี่จังหวะแช่ยาวเมื่อกี้นะ แล้วก็นี่ครับดูดสดทั้งคู่เลย อ่านี่ฮะ ดูดสดทั้งคู่เลยโหเป็นไงโคตรสุดอะ ไม่งั้นไม่ทันครับผม โหเล่นแช่ยาวกันอย่างนี้โคตรโหด โอ้โหเสียงนี่เหมือน พี เอฟ เลยเว้ยเสียงโบ งานนี้ใครมาบ้างเม้นกันหน่อยครับ ดูล้อ ช่วยกระจายน้ำหนักครับ ไปได้ทุกบ่ออะไรอย่างนี้ อ่า ช่างปุ้ย
ใบเหลืองหมดแล้ว
อ่า หก ยู แซด เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว หน้ากี่นิ้วนะพี่
ของผมอะสิบเก้าครับ
ใช่ สิบเก้านิ้ว
ครับ
แล้ววันนี้เขาแข่งกันยังไงเนี่ยพี่เนี่ย
ก็ อันนี้ มันวิทย์ซับกันยังไงครับ
อ๋อวิทย์ ถ่ายกัน
ใช่
อ่า ตัวนู้นวิทย์ลงบ่อนี้ เครื่องนี้ก็วิทย์
ใช่
ก็คือตัวตัวหนึ่งดึงน้ำจาก
วิทย์กลับไป
ใช่ครับ
บ่อหนึ่งไปบ่อสอง
อ่า
ตัวหนึ่งดึงจากบ่อสองกลับไปที่บ่อหนึ่ง
มีส่วนกัน
หมุนเวียนกัน
ใช่ครับ
อ่า แล้วทีนี้เขาเขาจับยังไงกันยังไงพี่
ก็จับเวลาครับ
กี่ทีพี่
เมื่อกี้วิทย์สิบนาทีครับ
สิบนาที
เขาตกลงตกลงกันไว้ที่สิบนาที
ใช่
แล้วก็คือกดเสาแล้วก็เอา
อ๋อ
เอาตลับเอาไม้บรรทัด
ครับ
mark ระดับน้ำไว้ครับ
อ๋อ
แล้วก็พอเวลาพอหมดเวลาปุ๊บก็จะดูระดับน้ำ
ครับ ครับ
ถ้า น้ำบ่อหนึ่ง
ครับ
ยุบมากกว่า
อืม
ยุบยุบยุบมากกว่าระดับ ตลับเมตรเอ่อไม้บรรทัดโผล่ก็คือหมายความว่าเครื่องตัวตัวที่ดูดน้ำบ่อหนึ่งไปเนี่ยกินน้ำได้มากกว่า
ครับ อืม ซึ่งรอบนี้ก็หมายความว่าเครื่องตัวนี้กินได้มากกว่า
กินน้ำได้มากกว่า
นะ
นี่นี่คนตีใบ
นี่เลย
อ๋อ นี่ใช่ไหมคนตีใบ
ทำใบ
อ๋อนี่
คุณทำใบ
เพราะตัวนี้ไม่ได้ตีตัวนี้เขาจัดการหมด แต่ถ้าตัวอื่นนะตี
ฉลองครับฉลอง อ่า นี่ครับ นี่คือหลักวัดระดับน้ำนะครับ สิบนาทีครับ ฝั่งนี้ครับ ถูกดูดโดยช่างสิทธิ์ แล้วก็ดูดเข้าโดยเอกท่อสูบน้ำซิ่งครับ ระดับน้ำฝั่งนี้ครับ ช่างสิทธิ์ดูดลง เอ่อลดไปประมาณห้าเซนครับ นี่คือหลักวัดระดับน้ำนะฮะ นี่ครับ น้ำลดไปห้าเซนครับ โห นี่ครับ โอ้โห ปวดฝาหม้อน้ำครับ ร้อนจัด
แล้ว
อ่า ติดเครื่องแล้วครับ เครื่องไม่ได้พังนะ แต่ว่าสายน้ำมันเครื่อง เอ่อ เหมือนสายน้ำมันเครื่องแตกครับ แล้วน้ำมันไปโดนถ้อยเสีย อ่า ถ้อยเสียมันก็ร้อนอยู่แล้วอะ เพราะว่าแช่ แช่มายาวครับ คือโดนปุ๊บไฟ ไฟท่วมเลยครับเมื่อกี้ อย่างนี้ก็ดับทัน อ่า นี่ มีกระบอกไฮดรอลิก ยกครับ สามสิบนิ้ว โห โคตรใหญ่นะ สามสิบนิ้วนี่โห ใหญ่จริง ท่อนี่เป็นเลสทั้งเส้นเลยเนี่ย อืม นี่ครับ Isuzu สิบสอง พี อี หนึ่งครับ เบรกกลับแล้วครับ ในฝั่งของช่างสิทธิ์ครับกำลังจะกลับเหมือนกัน หก ดับเบิลยู จี สี่ร้อยห้าสิบแรงครับ เทอร์โบอะไรเนี่ย อ๋อ ที เอส นะครับ โบ ที เอส โบ ที เอส โบพิซูครับ